มันกินอยู่
บ่ทันไหนหมด
ลูกไผ่ใสลูกไผ่เสียหายนะหุ่นมันก็อยู่
ให้มันหมดก่อนจะค่อยไปกวด
ค่อยได้เข้ากันเดี๋ยวเจ้ามา
ว่าให้น้ำมา
วันนี้ไปได้
พี่เฮาเองเด้อเฮาเฮ็ดให้คนอื่นเฮาบ่เฮ็ดเด้อ
เอาพ่อใหญ่พ่อเราเฮ็ดให้
ตั้งใจทุกคนเด้อ นะโมตัส แม่สาวจากบุรี แม่ไหวจากบุรี
เพิ่นเว้าเบิ่งว่าถือว่า
อะไรยินพ่อพวกนั้นให้พวกเต่าขึ้นมา มันสิเลยเวลาเรียกหลานบ่รอคอยเรียก อันไหนยินเสียงเอิ้นขอเชิญเด้อขอฟัง ให้มานั่งอยู่ถ่าคอยลูกสิเอิ้นหา ให้เจ้ามากินข้าวปูปลากระลูกก่อนกินตอนหนาปลาตอนใหญ่ลูกได้เตรียมข้าวแล้วเชิญเจ้ามารับเอา หรือเจ้าอยากกินเหล้าสูบยาเมาบ่อึดอยาก มีทั้งยาหมาก มียามีทั้งหมากยาสูบพร้อม มูลหมาก
หลายเล่าลืมความเว้า
เพิ่มพร้อมให้เจ้าเพื่องไข่ มูลพร้อมแนว มีทั้งยาที่แก้วมูลหมากยาหมูลูกหลานที่ย่อยกยืนถวายให้ท่าน ขอเชิญเด้อแต่ยินเสียงเจ้าให้เจ้ามาว่ามาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
อันยังว่าไปทวงเนาะ
ช่วงให้เศร้าเด้อบัดนี้
เป็นหยังดอก
ให้ช่วงให้เศร้าให้อยู่ดีมีแห้งให้ได้โชคให้ได้หมาน สาธุ
เปิดน้ำ
เปิดแล้ว
เอาใส่จอกไม่จอกก่อน
เอามาพี่ก่อนเนาะพี่ก่อนเดี๋ยวแม่เด้อพ่อเด้อ มานี่เด้อมากินข้าวกินปลาน้ำลูกน้ำเต้าเด้อสาธุ เรามาเปิดเรา กิน
แม่ใหญ่ลี่ นางลีเดียดลำ
ยาเขา
ยาให้ช่วงให้เศร้า
จะพาสาวบุรีพอที่จากบุรี แม่มียัง ลาด มารับชมรับ
พี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะคนใด
กินยาเด้อพ่อใหญ่
นี่เด้อผมของเขามื้อนี้ให้ช่วงให้เศร้า
เศร้าสา ให้ยายเป็นจังซี่เด้อ ให้เพิ่นได้ไปวัดไปว่าเด้
แม่สาวจากบุรีแม่ไว้จากบุรี
อันนี้
จากบุรีพอที่จากบุรีแม่มีจากบุรี
หลายคนได้
พอแม่ก็ได้
เอา ลูกหลานที่หลานบ่กินเหล้ากินยาเด้อเอานี่น้ำส้มน้ำหวาน มากินเด้อแม่ใหญ่ลี
หลายคนมันก็
อันหมอว่าเพิ่นช่วงหมอว่าเพิ่นว่าเอา สาธุเอา
โชคให้หมาน
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ลูกหลานโชคหมานเด้อ
งวดสิมางวดสิฮอดสิถึงนี่ ให้ได้โชคไงได้ทูบเลยมีละ
โชคให้มันน่ะตัว
หกมาแล้วหกมาแล้ว ตัวนี้เด้อ
สาวก็ได้
ตัวใดละบาด
คนใหญ่ก็ต้องหยอดก่อนนั่นตัว
หกเนี่ยนั่น
ให้คนใหญ่เพิ่นหยอดก่อนแม่
เอา ให้อยู่ดีมีแฮง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย
เออ หายหมดทุกอย่างทุกแนวละ มีแต่ของดี
มีแต่ของดีๆเข้ามา ให้ได้โชคใหญ่ๆ
มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความสุขสบาย อยู่เย็นเป็นสุข
ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ให้โชคให้หมานทุกผู้คนเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อ ผู้ใดมาเลื่อนมาเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีที่สุด สาธุ
เอาไปไว้
ผู้ใดเลื่อนมาพ้อคลิปนี้ผู้มีโชคใหญ่เด้อ
เฮ็ดจั่งใดบ่เอาเงินใส่สอน
เอาใบเดียวนะ ใบนี้นะ เราแต่งหลงลืมนั่นล่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันหลงมันลืม
มีแต่เงิน มีแต่ทอง
มีแต่เงิน เงิน เงินหลาย
เอายกใส่หัวยายทองก็เก็บไว้เลยเงินน่ะ 12 บาทน่ะ เจ้าเป็นโคตรไง
รักสมรักษาเขา
ให้ส่วงให้เซาเด้อ ให้ถืก
ให้ถืกเลขถืกเบอร์
ถืกเลขถืกเบอร์นำ
เอาเงินให้ยายทองนะ 12 บาท ไง
ฝาตอนนั้น
มาแล้ว มาแล้ว เออ ถืกแล้ว ถืกแล้ว มาแล้ว งวดนี้มาแล้ว
ออกแท้
ออกแท้ มาละติ
ยัง
เห็นตัวใดแน่ยาย เห็นตัวใดแน่
เห็น 63
6 กับ 3
เออ
อ้าว ตัวถืกแล้ว ยายทอง จั่ว
หยอดแล้ว
เอาไว้ทานแน่น เอาไว้
เอาไว้ถ้าส่งทางนำ
มันกินอยู่
ลูกไผ่ใส ลูกไผ่สิหาอย่างบุญมันก็อยู่
ให้มันหมดก่อนจะค่อยไปกวด
ตัวใดยายไล่เขาไปส่องมึง มันใหม่มันยัง
ขวดไว้ให้แน่เด้อ ขวด
คลิปนี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีเด้อ พี่น้องเฮา อ้าว
เอาตัวนั้น
งวดสิฮอดสิถึง
เอาตัวนั้นออกแล้วก็วางใส่ผ้าขาวเลยโจม
ที่ใหญ่ได้อพี่น้อง เลื่อนผ่านมาเห็นคือผู้โชคดีเด้อ 63 รอลุ้นกันครับว่าตัวที่ 3 สิเป็นตัวใด มาลุ้นกันครับ ว่าตัว 3 อ่ะ เป็นตามีบ่ตัว 3 เพิ่นให้สองตัวติ
ให้สองตัว
เอ้า งามแท้เนาะ
โอ้ย มันต้องมีหัวมาจังซี่ได้จ้ะ
อ้าว มาลุ้นกัน ลุ้นกัน เห็นบ่ เห็นบ่ ตัว 3 นี่ละเพิ่นสิให้โชคให้หมานพร้อมเนาะพี่เนาะ
เออ
ถ้าสองตัวนี่คักเลยเด้อ
6 ตอนนี้จุดแล้วเห็น 6 กับ 3 ตัวที่ 3 รอลุ้นกันครับ
นั่นเด้
ไหน มวยเขาแล้ว มวยเขาแล้ว
หัววงกลมอยู่นั่น
มาลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ เอฟซี
เอา คันว่ามาสองเต็มๆ เลยเด้อ
63 ยังเนาะ ตัวที่สามเนาะ
คันว่ามาสองน่ะเต็ม
ควรแล้ว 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 เอา ลุ้นครับ ลุ้น ควรแล้ว ควรแล้ว ตัวที่สามจะเป็นตัวไหนอย่างไร ถ้าได้เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีที่สุดครับ เด้อ เด้อ ลุ้น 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 ลุ้น
มันบ่หลุดดอก
เอาๆ
ศูนย์แท้
ศูนย์ไหน
ศูนย์ว่ะ
ศูนย์แท้ๆ นั่น
ศูนย์ไหนเนาะ นี่เนาะ
มันสิแม่นล่ะ มันอยู่ในหน่อยแห้ง มันสิเบิดละได้น่ะ
เอา หยาดเป็นศูนย์อยู่ครับ
มันสิเบิดละได้
เอา 630 630 สาธุพี่น้องเฮา นี่ 630 นี่ 630 ครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิฮอดสิถึงนี่ เบิ่งใกล้ๆ จ่อๆ ชัดเจนบ่ยาย หันหน้าพี่เบิ่ง
เออ เอา ศูนย์
เอา แคปหน้าจอไว้เด้อ 630 30 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน เอาไป 9030 ครับ งวดนี้จัดหนักจัดเต็มครับ